ผึ้งต่อยครั้งเดียวแล้วตายทันที จริงหรอ เหล็กในของผึ้งงาน ต่อ และแตน มีลักษณะต่างกัน โดยเหล็กในของผึ้งงานและต่อแตน บริเวณปลายเหล็กในจะมีลักษณะเป็นเงี่ยงคล้ายฉมวก มีปลายหยัก แต่ผึ้งมีขนาดใหญ่และหยักลึกกว่าของต่อและแตน จึงทำให้เหล็กในของผึ้งงานฝังแน่นมาก เมื่อมันพยายามจะดึงเอาเหล็กในออก ก็ทำให้อวัยวะภายในหลุดออกมาได้ อย่างเช่นลำไส้ เป็นสาเหตุที่ทำให้ผึ้งตาย โอ้ย ผึ้งต่อยสำหรับคนทั่วไป การโดนผึ้งต่อยอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ อาจจะไม่ส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพ หากคนที่ถูกต่อยนั้นไม่ได้แพ้พิษผึ้ง การโดนผึ้งต่อย ผึ้งนั้นจะทิ้งเหล็กในที่คล้ายเข็มทิ่มแทงเข้าไปในผิวหนัง ซึ่งอาจจะทำให้มีอาการปวดบวม แดง ร้อน และคันบริเวณที่โดนผึ้งต่อย แต่มักจะไม่มีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง หากคุณมีอาการแพ้ผึ้งต่อย หรือโดนต่อยหลายจุด จนมีปัญหาที่ร้ายแรงขึ้นมา ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ควรไปหาหมอทันที แต่เมื่อผึ้งต่อยคุณแล้ว มันก็จะปล่อยเหล็กในออกมาที่ผิวหนังของคุณ และผึ้งก็จะตายลงในทันทีเช่นกันหลังจากที่ต่อยเสร็จ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผึ้งต่อยคนแล้วถึงตายในทันที ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ